สวัสดีครับ <laughs> อ่าผมสบายสบายการ์ตูนนะผมวันนี้ผมมี สูตรหวยเลขตัวเดียวบนมาฝากกันนะครับผมอ่าหรือว่าเลขวิ่งนั่นเองนะผมอ่าหลังจากที่ผมให้ เลขตัวเดียวล่างนะผมเข้าติดต่อกันมา สองงวดนะครับผมหลังจากลง YouTube นะครับผม อ่า เข้ามาติดต่อกันสองงวดนะครับผมสำหรับเลขล่างนะครับผมอ่ามาดูเลขบนกันบ้างนะผมอ่าว่าจะเดินดีเหมือนเลขล่างหรือเปล่านะผมนี่ เริ่มแต่งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดกันเลยนะครับผมวิธีการคำนวณนะครับผมให้ใช้นะผม หลักหน่วย ของสามอ่าของตัวล่างนะผมสองตัวล่างเนี่ย ของสองตัวล่างนะผม <laughs> อ่าบวกกับหลักหน่วยของสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งผมได้เท่าไหร่นะผม ให้นำมาเป็นตัวหลักตัวแรกนี่แล้วก็นำตัวหลักนะครับผม ไปลบกับหนึ่งนะครับผมซึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นค่าคงที่นะผม อ่าโอเคนะผม หลังจากนั้นพอลบกันแล้วปุ๊บเนี่ย ก็จะได้ตัวเด่นนะผม ให้นำตัวเด่นนะผมให้นำไปเป็นแนวทาง สำหรับเลือกซื้อลอตเตอรี่งวดถัดไปนั่นเองนะครับผมอ่ามาดูตัวเลขกันเลยนะผม สามบวกหนึ่งได้กับอะไรครับอ่าได้เท่ากับสี่นะผมสี่ลบหนึ่ง ได้เท่ากับอะไรล่ะอ่าได้เท่ากับสามนั่นเองนะผม สาม อ่าสามนะผมให้นำไปเป็น แนวทาง สำหรับงวดถัดไปนะผมงวดถัดไปออกอะไรครับ วันที่หนึ่งเดือนสิบสองนะผม สามตัวท้ายของเราหนึ่งออกสามห้าศูนย์ อ่าแล้วที่เข้า ที่เราคำนวณได้เข้าไหม <laughs> เข้านะผมนี่เลยนะผมเข้าหลักร้อยนะผมเนี่ยอ่านะครับผมเข้าหลักร้อย นะครับผมอ่า อย่างวันนี้เราคำนวณได้ นะครับ แปดนะครับผมแปดบวกแปดได้กับอะไรครับ ห้าเท่ากับสิบหกนะผมสิบหกเป็นเลขสองหลักใช่ไหมผมก็เอาตัวหลังแค่ตัวเดียวคือเลขหก หกนะผมลบ หนึ่งถึงค่าของที่นะผมหนึ่งเนี่ยก็ต้องไปนำไปลบทุกอ่าทุกครั้งนะครับผม อ่า หกลบหนึ่งได้กับอะไรครับอ่าได้เท่ากับห้านั่นเองนะผม <laughs> ห้าให้นำไปเป็นตัวเด่นสำหรับ เป็นแนวทางงวดถัดไปนั่นเองนะครับผมงวดถัดไปเอาอะไรครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนสิบสองนะผมสามตัวท้ายของวันหนึ่งออก สอง ห้า ห้าอ้าว ใช่ไหมเล่า <laughs> อ่าใช่ไหมเล่า อ่านี่ไงครับผม มาไหมครับเนี่ยมานะครับผมนี่มาทั้งสองหลักเลยนะผมเนี่ย นี่เลยมาทั้งหลัก สิบ แล้วก็หลักหน่วยนะครับผมเนี่ย <laughs> อ่า โอเคนะผมอ่ามาดูกันกันบ้างนี่ แปดบวกศูนย์เท่ากับอะไรครับเท่ากับแปด อ่าแปดลบหนึ่งเท่ากับอะไรได้เท่ากับเจ็ดนั่นเองเจ็ดให้นำไปเป็นแนวทางสำหรับงวดต่อไปนะผมงวดต่อไปเอาอะไร งวดถัดไปงวดวันที่สามสิบเดือนสิบสองนะผมสามตัวท้ายของวันหนึ่งออกสองหนึ่งเจ็ด อ่า เลขเจ็ดก็เข้านั่นเองนะผมเข้าหลักไหนครับ เข้าหลักหน่วยนะผม อ่ะมาดูกันนี้กันบ้าง นี่เลยสองบวกหกได้กับอะไรครับได้เท่ากับแปดแปดลบหนึ่งก็ได้เจ็ดอีกแล้วนะผมนี่เจ็ดให้นำไปเป็นแนวทาง สำหรับงวดถัดไปนะผมงวดถัดไปออกอะไร อ่ามาดูกัน งวดที่ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับผมอ่า สามตัวท้ายออก สามเจ็ด หนึ่ง อ่าเลขที่เข้าก็คือเลข เจ็ดหรือว่าเลขที่เราคำนวณได้นั่นเองนะผม อ่า เจ็ดมีนะครับผมนี่ไงเข้าหลัก สิบนะครับผมนี่อ่านะครับผม อ่ะมาดูตรงนี้กันบ้างศูนย์บวกหนึ่งได้เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับหนึ่งอ่าหนึ่งลบหนึ่งก็ได้เท่ากับศูนย์นั่นเองครับผมศูนย์ให้นำไปเป็นแนวทางสำหรับงวดถัดไปนะครับผมอ่างวดถัดไปออกอะไรงวดวันที่ หนึ่งเดือนสองนะครับผม อ่าสามตัวท้ายของวันหนึ่งออกแปดศูนย์ศูนย์ อ่าเลขที่เราคำนวณได้ก็คือเลข ศูนย์ เพราะฉะนั้นเลขศูนย์ก็เข้านะครับผม เข้าหลักไหนเข้าหลักสิบแล้วก็เข้าหลักหน่วยด้วยนะครับผมตัวเดียวมาสองหลักนะครับผม <laughs> อ่าโอเคนะผมอ่ะมาดูกันนี้กันบ้างนะผมที่คำนวณได้ ก็คือเก้าบวก ห้าได้กับอะไรครับสิบสี่สิบสี่เอาตัวหลังตัวเดียวคือเลขสี่สี่ลบหนึ่งได้เท่ากับอะไรครับได้เท่ากับสามนั่นเองสามนี่นะครับผมให้นำไปเป็นตัวเด่น สำหรับงวดถัดไปนะผมงวดถัดไปออกอะไรงวดวันที่สิบหกเดือนสองนะผม สามตัวท้ายของรางวัลที่หนึ่งออก สาม หก สี่ อ่าสามหกสี่ครับผมเลขสามเรา ก็เข้านั่นเองนะผมเข้าหลักไหน เข้าหลักร้อยนะผมนี่ <laughs> อ่าอย่างคนคนนี้ล่ะคำนวณได้ แปดบวกเก้าเท่ากับอะไรครับได้เท่ากับ สิบเจ็ดนั่นเองสิบเจ็ดก็เอาเจ็ดมา ตัวเดียวนะครับผมคือตัวหลังนะผมเจ็ดลบหนึ่งได้กับอะไรครับ ได้เท่ากับหกนะ หกนะผมไม่นำเป็นทางสำหรับงวดถัดไปงวดถัดไปเอาอะไรงวดที่ผ่านมานั่นเองนะผมสามตัวท้ายของวันหนึ่งออกหก แปด หกอ่า เลขหกก็เข้านะครับผมนี่อ่าตัวเดียวมาสองหลักอีกแล้วนะผมเนี่ย <laughs> เออนะครับผมเนี่ยจริงๆเลยน่าจะเผื่อแผ่ ตัวอื่นมาบ้างนะครับผมเนี่ย <laughs> เออนะครับผม โอเคนะผมเนี่ย อ่าเข้านะผมเพราะนั้นงวดนี้ก็เข้านะผมอ่าแล้วสำหรับงวดถัดไปแล้วที่คำนวณได้ ก็คือ หกบวกศูนย์เท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับหกนั่นเองนะผมอ่าหกลบหนึ่งเท่ากับอะไรครับ ได้เท่ากับห้านะผมเนี่ยห้านะผมให้นำไปเป็นตัวเด่น ให้นำไปเป็นตัวเด่น <laughs> สำหรับงวดถัดไปคืองวดวันที่สิบหกเดือนสามนั่นเองนะผมอ่าว่าห้าเนี่ย มันจะมาหรือเปล่าครับผมเนี่ยในสามตัวท้ายของวันที่หนึ่งนะผมอ่ามันจะมาไหมนะผมเนี่ย <laughs> อันนี้ก็ต้องยังไงครับใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอด้วยนะครับผม อ่าอย่าไปเชื่อว่ามันจะมาแน่ๆนะผมไม่ใช่นะผมแค่นำไปเป็นแนวทางเท่านั้นนะผมอ่าแล้วก็สนับสนุน ให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะผม อ่าแล้วก็ใครดูนะผมถ้าเกิดเป็นสมาชิกอ่าในกลุ่มของผมนะผม <laughs> อย่าไปคิดว่าเอ๊ะตัวนี้หรือเปล่าที่อาจารย์จะ ที่ผมอ่าเรียกเรียกตัวเองอาจารย์แล้ว <laughs> อ่าที่ผมนะผม อ่า จะนำไปตัวเด่นหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมมาบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่นะครับ <laughs> อ่านี่คือทิศทางของตัวเลขที่ผมเพิ่งคำนวณได้นั่นเองนะผม อ่านะครับผม ก็สามารถที่จะ ดูว่ามันเป็นอ่าทิศทางในการมาของเลขเนี่ยการเดินของเลขเนี่ยมันมาแบบนี้นะผมอ่าผมก็คำนวณมาให้ดูกันเท่านั้นเองนะครับผม อ่า ครับผมโอเคนะผมเข้าใจนะครับผมว่ามันมีที่มาท่านเองนะครับผมโอเคนะครับ อ่าโอเคนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับผมร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมถ้าเกิดใคร อ่าชอบอ่าหรือบอก <laughs> ถ้าใครชอบวิธีการคำนวณนะผมช่วยกด subscribe หรือว่ากดติดตามกันด้วยนะครับผม อ่าสวัสดีครับ